ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงพี่ๆและน้องๆทุกท่านด้วยครับผม ติดค้างไว้นานมากครับผมสำหรับ FC ที่ถามว่าถ่ายให้ดูหน่อยทั้งหมดที่มีในบริเวณบ้านว่าบอกชัดได้นี่โอเคครับผมเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับผมก็ติดไว้นานแล้วเพราะเน็ตจะช้านะทำงานได้ยากมากโอเคมาคุยกันครับผม ผมก็แนะนำยูเคอีสาน ว่าชัดอีกเลยไหม ช่องยูเคอีสานครับผมชื่อจริงก็นายบุญช่วยชัยปัญญาครับผมที่ทุกท่านรู้จักดีอันนี้จะเป็นสายของยักษ์นะยักษ์อันนี้เป็น ยักษ์ญี่ปุ่นเอาว่าแมนแมวว่าพิษอีกแล้วยักษ์ซาอุทำไมผมชอบไปญี่ปุ่นจังเลยยักษ์ซาอุครับผมอันนี้กี่เมนโอเคอันนี้ผมราคาถูกมาก250 บาทนะอันนี้ก็ยักษ์ซาอุเช่นกัน กำลังออกดอกมาดูรอดูดอก โอ้ยบอกด้วยผมไหมรอดูดอกก่อนก็ได้นะครับผมอันนี้ก็อยู่ที่280 บาทถูกมากไหมต้นใหญ่ๆอ้วนๆนะอันนี้ราคาถูกมาก ก็เดี๋ยวพอดีผมเอาไม้ลงกล่องยังเสร็จเมื่อคืนผมเหนื่อยนะเหนื่อยก็อันนี้ก็ลงกล่องไว้ให้แล้วก็อันนี้เหลืออยู่2ท่านนะครับผมสำหรับเพชรบ้านนา2ท่านก็จะ อยู่ที่ อำนาจเจริญนะคุณป้าอำนาจเจริญแล้วก็คุณพี่ที่อยู่อะไรเนี่ยอยู่ระนองด้วยเดี๋ยวผมลงกล่องให้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณทางจดตังด้วย คุณป้าที่จดตังแล้วก็ขอบคุณทาง ฉะเชิงเทราด้วยแล้วก็ขอบคุณทางนนทบุรีด้วย เพชรบรรณาอันนี้ขออนุญาตพูดเอ่ยถึงนามท่านนะครับผมอันนี้เพชรบรรณาผมไม่ได้ทำเองนะครับผมเพชรบรรณาจะเป็นสายของคุณอนุชานะครับผมจะมีสวนอีกสวนหนึ่งเป็นสวนเพชรบรรณาโดยตรงมีแต่เพชรบรรณา จะ ให้พี่ท่านหนึ่งทำไว้ให้จะทำเด็ดเพชรบรรณาผมเคยไปถ่ายที่สวนนั้นแล้วนะ กับมีข้อตกลงกันระหว่างที่ทำผมรับมาหมดทุกต้นอันนั้นจะเอามา ออกไปราคาที่กำไรนิดเดียวนะกำไรบวกนิดนิดนึงคือการช่วยเหลือกัน ก็ อันนี้กล่องเพิ่งมาถึง เมื่อวานตอนเย็นกล่องที่จะใส่ไม้ยาวๆให้ ก็บ้านผมประมาณนี้นะ อันนี้อยู่บ้านก็แม่จะนอนดูทีวีอะไรประมาณนี้แหละอยู่ตรงนี้ บ้านรกบ้านรกมาก แม่ก็ชอบนอนดูทีวีเล็กๆเครื่องนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวผมพาดูต้นไม้ แต่ลงยากมากนะคลิปผม เริ่มจากเดี๋ยวคงจะพาดูทั้งหมดชวนชม เหล่านี้ทั้งสวยทั้งที่เหลืออันนี้ก็กระถางก็จะหมดแล้ว เดี๋ยวจะได้สั่งเพิ่มแล้วก็กระเพราเสาก็หมด วิธีทำมวลชมให้สวยหนึ่ง เราต้องมีน้ำยาเลี้ยงรากด้วย เดี๋ยวพามาดูอันนี้ผมเริ่มจะขยับทำไม้ฟอร์มใหญ่นะ ที่ผมใส่น้ำยาเลี้ยงรากไปครั้งหนึ่ง ใบเริ่มมากิ่งเริ่มมา ดอกเนี่ยไม่รู้นะ ทำมั่ว ก็จะมีตัวใหม่แทรกมาด้วย จะผสมขึ้นเองที่บ้าน อย่างต้นนี้ชั้นเดียวที่ดูสวยๆหวานอันนี้จะตกอยู่ที่ต้น200นะราคาต้นละ200ไม้เหล่านี้อันนี้เป็นไม้เสียบไม้ช่วงนี้ผมไม่ได้เสียบไม้ครับผมคุณพ่อก็ถามมาเนาะเรื่องกิ่งสายมีกิ่งพันธุ์ให้ไหมแบ่งไหม ไม่มีผมไม่ได้เสียบเหมือนกันคุณพ่อผมไม่ได้เสียบกิ่งเหมือนกันช่วงนี้เพราะว่า ผมไม่มีสายพันธุ์ไม่มีกิ่งเหมือนกันหมดจริงๆอันนี้ไม้อย่างนี้ผมไม่ทิ้งหรอกนะสงสารเดี๋ยวจะไปปลูกที่ทุ่งนา อันนี้ไม้ที่ใช้ไม่ได้ ช่วงอีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบนี้นะครับผม อันนี้เป็นไม้ต่างประเทศจะชอบมากอันนี้เป็นไม้ดอกชั้นเดียวธรรมดาแต่ว่าไม้เหล่านี้จะมีสีสันที่แปลกตาขึ้นมา ไม้เหล่านี้เวลาโตขึ้นจะมีราคาที่แพงนะไม้เหล่านี้เวลาโตขึ้นจะอยู่ที่ขั้นต่ำต้นละ500 บาท ก็มีคุณป้า ขอรับไปเลี้ยงผมก็โอเคแบ่งกันไปเลี้ยงก็ขอบคุณคุณป้าที่ช่วยเหลือมาอันนี้จะเป็นเพชรบรรณาต้นหนึ่งนะอันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนดินเมื่อเช้ายังไม่รดน้ำอันนี้เพชรบรรณาเกสรเล็บมาประมาณนี้นะตัวนี้นะประมาณนี้แหละ ก็เผื่อใครสนใจอันนี้ผมไปถูกมากเลยนะผมไป380 บาทแต่ว่าผมอยากให้นี่ไปด้วย ให้เพชรหน้าวังไปด้วยอันนี้ฟอร์มใช้ได้นะเพชรหน้าวัง ผมคิดแค่380 บาทเองถูกที่สุดแล้วนะ ไปแบบถูกกันเลยแบบนี้ ก็เชิญชม ผมจะมีต้นแบบนี้เยอะนะ อันนี้ไม้เหล่านี้ผมไม่ได้เสียบนะแต่ก่อนเพิ่งเสียบไม้เหล่านี้อันนี้ผมจะเอาไว้ เป็นไม้ที่โตขายเลย ประมาณนั้น ใช้วิธีประมาณนั้น เอ้ยตายแล้วเนี่ยเวลาสร้างความอันนี้น่าจะเป็นอสินม่วงน่าจะสวย เนี่ย ต้นเดี๋ยวชมถอนแล้วก็มาลองแช่น้ำดู ก็เหี่ยวแล้วก็เสียแล้ว ก็เสียไปแล้วใช้ไม่ได้ ก็ที่บ้านประมาณนี้นะเดี๋ยวผมพาเดินดู จะพาไปที่ทุ่งนาด้วย ผมไม่มีเวลาที่จะดูแลชวนชมก็เลยทำให้ชวนชมเหล่านี้ เอาออกทางไหนล่ะ ลงทางออกได้ไหม มาอะไร <laughs> อันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งที่เป็นไม้คัดที่ไม่สวย ส่วนบ่งามไหมครับคัดออกไหมครับ เดี๋ยวพามาดูถามอังกอร์เข้ามา <coughs> อังกอร์ต้นนี้นะ เนี่ยต้นใหญ่ติดฝักง่ายมาก ก็มีราถามราคาต้นนี้อยู่ที่ 8,000 บาทนะ อันนี้ไปทั้งกระถาง 8,000 บาทยกทั้งกระถาง 8,000 บาทแต่ถ้าไปแค่อังกอร์ ก็ต้องซื้อกระถาง อันนี้ลดให้เหลือ 6,000 <laughs> ราคาแบบไม่อยากขาย ตัวนี้ก็ที่เป็นไม้เก่านะไม้เก่าชั้นเดียวที่แตกกิ่งยากมากเห็นไหมเริ่มมีตาตุ่มมาแล้วอันนี้ก็จะ ใช้น้ำยางรากช่วย เราต้องใช้น้ำยางรากเข้าช่วยแล้วก็จะได้กิ่งมาอันนี้ไว้ทำแต่ผักได้กิ่งนี่ตัวมากจะได้ใช้ดี ก็อันนี้จะเป็นซุปเปอร์สวิต อันนี้เป็นไม้ทำใหม่นะตัวนี้ทำใหม่ก็สีสันไม่เกินไป เป็นไม้ที่ผสมขึ้นใหม่อันนี้จะเป็นแดงซับแน่นอนอันนี้จะเป็น โพไซดอนนะมีคนที่ว่าทำโพไซดอนไว้ให้หน่อย โพไซดอนจะเป็น โวริดอน <laughs> เราเรียกคนไหม ก็ หลายตอที่ไม่เสียบนะอันนี้ก็เสียบหลายตอตัดรุ่นไว้นี่ ก็จะเสียบไม่มีกิ่งเสียบแล้วก็ไม่มีเวลาด้วยผมต้องไปทำงานด้วย ผมทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะ วันนี้วันเสาร์ ชวนชมถ้าให้น้ำจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูอันนี้เป็นชวนชมที่ปล่อยแล้งนะเอาทิ้งนะแบบนี้แหละนะไม่ได้ให้น้ำ แล้วผมยกมา เดี๋ยวพามาดูว่าถ้าให้น้ำชวนชม จะเป็นยังไง อันนี้มะนาวอันนี้ของนายให้มา ลูกโตมากนะ อันนี้ผมเอามาจากบ้านเจ้านายผม เนี่ย มะนาวต้นนี้ อันนี้นะอันนี้ ขออนุญาตนะมันจะอยู่ตรงนี้นะอาจจะ เรารู้กันเนาะ เนี่ยถ้าจะชมจะโดนน้ำทุกวันคือชมที่ให้น้ำทุกวันอันนี้ดินจะชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาเห็นไหม ชวนชมเราจะเป็นยังไงจะโตได้ไวมากนี่คือชวนชมต้องการน้ำไหม ชวนชมต้องการน้ำนะคือทุกอย่างต้องการน้ำ นี่คือ แล้วแอ่งน้ำไหมนี่แหละทำให้ชม งามไวอันนี้งามแบบธรรมชาติไม่ได้ใส่ปุ๋ยอันนี้จะเป็นไม้ที่แข็งแรงมากๆ รีบเดินหน่อย เอาออกบ่ได้ทางคุณเนี่ยโอ้ยออกทางไม้เด้อ ข้าว คลิปมันจะยาวจะลงยากมาก นี่ก็ใช้เน็ตที่แหมสุดยอดของสุดยอดอยู่นะ สงสัยโทรศัพท์ก็จำจะเต็มมันหนักเกินไป อ๋อตรงนี้ ที่ทำกับข้าวนะที่ล้างจาน ก็จะมีเตาถ่าน มีเตาแก๊สข้างในก็ในครัวข้างบ้านในบ้านก็จะมี กระทะไฟฟ้า <laughs> แบบเร่งด่วน กระถางก็มีแบบนี้นะผมมีกระถาง อันนี้เป็นกระถางที่ผมไม่ได้ใช้นะ เขาจะมีอยู่ค่อนข้างเยอะนะ อันนี้ ก็จะมีเด็กๆในหมู่บ้านมาขอไปปลูกหอมปลูกอะไรปลูก อะไรก็ตามจะให้ฟรี ก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะเหลืออยู่น่าจะไม่รู้เท่าไหร่แต่ก่อนมีอยู่ประมาณ 4,000 กว่าใบ เห็นไหมชมที่ กระถางผมไม่ใช้เพราะว่า เนี่ยถ้าปลูกกระถางหนึ่ง รากแทงกระถางเห็นไหม ใช้ไม่ได้ถ้าปลูกใส่ถุงดำอย่างนี้เราจะได้เส้นรากทุกอย่างแบบนี้จะมีคุณ จะดีกว่าก็เลยไม่ใช้กระถางแล้ว อันนี้ไม่ได้ให้น้ำก็เลยไม่โต <coughs> ลูกชายก็อยากทำงานด้วยอันนี้ลูกชายผมเบา อันนี้ไม่ได้เสียบนะไม้แบบนี้ อันนี้ไม่ได้ดอกอย่างนี้ อย่างนี้ถ้าใครมาที่บ้านขอ20 บาทยกไปเลย ผมไม่คิดกระถางด้วยถ้ากระถางผมไม่คิดแบบนี้นะยกไป อันนี้จะเป็นญี่ปุ่น อันนี้ไม่ได้แห้งน้ำแห้ง ไม้แห้งหัวจะแฟบ จะไม่สวย เนี่ย เอาไว้เสียบ ผมจะใช้ญี่ปุ่นในการเสียบงาน หัวแฟบ เยอะมากเลยชมที่ไม่สวยนะ อันนี้เป็นสายพันธุ์ตัวใหม่ที่ผสมขึ้น รอดูดอกใช้ได้ก็โอเคจัดการไป เดี๋ยว อันนี้เพื่อนลูกชายผมเพื่อนจะเบา มันอยู่ข้างบ้านบ้านตรงนั้น อันนี้เป็นอเมริกันยูเคสารที่เขียนสอนไว้แล้วก็อันนี้จะได้เขียนอยู่แล้ว เริ่มมา อันนี้ที่คือถ่ายนะ อันนี้ฝักผมจะดึงทิ้งฝักหนึ่งนะ เอาไว้ฝักเดียวอันนี้ว่าจะเขี่ยเกสรไม่ได้เขี่ยจนดอกจะร่วงหมดแล้ว อันนี้จะเป็น เพชรพันล้าน ที่ต้นเสียไปนานแล้ว อันนี้ เห็นไหม แห้งไม่ได้ให้น้ำหัวจะเป็นแบบนี้จะแฟบนะจะนิ่มจะแฟบอันนี้นิ่มเพราะว่าขาดน้ำนะแล้วก็มีโอกาสเน่าได้ด้วยตายได้ด้วย อันนี้เป็นไม้ธรรมดาแหละเวลาโตก็จะมีความสวยความสง่า อันนี้ก็แต่ก่อนผมเช่าที่อยู่ตรงนี้นะอันนี้เจ้าของที่ก็ มีบ้านหลังหนึ่งตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้รื้อบ้านไปแล้วก็ปรับที่ใหม่ อันนี้ก็กำลังอยู่กันระหว่างการคุย ว่าจะให้ผมกลับมาเช่าตรงนี้อีกไหม พอดีเจ้าของที่ปรับที่ อันนี้มันเป็นไม้ต้นเล็กนะอันนี้ ไม่ได้ให้น้ำนานมาก <laughs> นานมาก ต้องมาให้น้องให้ ต่อได้ยังบ่
บ่ลองมึงก็ได้ถ้ามันสายหน่อยกูก็ถอด
อันนี้มัน อันนั้นน้ำจะลองมาใส่ตุ่มไว้ตุ่มใหญ่ก็มีแค่นี้แหละ เปิดบ่ได้ใช่ไหม ถ้ามันบ่ได้ก็ใส่บัว
ครับ เพิ่นเปิดน้ำมานำนะครับ
โอเคก็เปิดน้ำก็ต่อก็นั่น
ครับ คอยเอาสายยางมาแต่เฮือนนะ
จะ โอเคโอเค
ยาว
สายมาอยู่บ้านก็มีอยู่มันตัวมาที่บ้านนั่นเนาะ
ครับตัวนี้ข่อยเอามาแต่เฮือน
โอเคโอเค อันนี้มันไม่ให้น้ำนะไม้เหล่านี้ไม่ให้น้ำ เนี่ยแห้งอันนี้เป็นเดือนเป็นปีแล้วเนี่ยเห็นไหม ต้องมาให้น้ำต้องมาดูแลใหม่ดูแลใหม่ถ้าเราให้น้ำก็จะกลับมาสดชื่นแล้วรอฝนอีกครั้งหนึ่งถ้าฝนมาฝนน้ำฝนจะมีออกซิเจนออกซิเจนเนี่ยจะทำให้ไม้โตไวได้สวยไว ก็อันนี้ก็เป็นที่ที่เช่าอยู่ เดี๋ยวผมพาไปดูที่ทุ่งนาก็แล้วกัน อันนี้น้องกำลังรดน้ำ อันนี้ไม่สวยหรอก จะเอาออก <laughs> เพื่อเอากระถาง ว่าไม่มีตังค์สั่งกระถางมาใหม่แล้ว โอเค เดี๋ยวไปที่ทุ่งนากัน ตรงนี้ก็รอทำเรื่องจะเช่าใหม่ เดี๋ยวเป็นทุ่งนาครับผม อันนั้นบ้านตรงนี้นะ บ้านผมก็มี FC หลายท่านคุณแม่ก็มาบ้าน ก็ผมไม่อยากให้มาเพราะชวนชมช่วงนี้ ยังไม่สวยยังไม่งามชวนชมไม่ค่อยมีนะมีน้อยเพราะผมไม่มีเวลาทำ เดี๋ยวผมจะมาดูพิกัดบ้าน ผมอยู่ที่ บ้านเปือยตำบลตาเกตอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษอันนี้คือบ้านผม แล้วก็ ตรงนู้น เดี๋ยวผมส่งมาดู ที่เราเห็นรถวิ่งในถนนนั่นแหละ ตรงนั้นคือถนนสาย226ระหว่าง ห้วยทับทันตอนห้วยทับทันไป ศรีสะเกษ เป็นถนนสายหลัก ห่างจากถนนเข้ามาบ้านผม300 เมตร ก็เจอบ้านผมก็หลายท่านมาแล้วเนาะเดี๋ยวผมพาไปดี <laughs> ไปดูสิไม่ใช่ไปดีไปที่ทุ่งนาก็แล้วกัน อันนี้พ่อผมจะเลี้ยงไก่ด้วยไก่ชนจะชอบไก่ชน อันนี้รถคันแรกที่บ้านมี อันนี้รถคันแรกนะนานมากที่บ้านมี รถคันแรก เดี๋ยวโอเคไปทุ่งนากัน ครับผมมาถึงที่ทุ่งนานะที่ทุ่งนาตรงนี้ก็ นาผมมีน้อยนะมีแค่นี้แหละมีแค่นี้ผมมีนาอยู่ที่แค่3 ไร่ อันนี้จะเป็นนาหลานชายแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นนาหลานชายหลานชายก็3 ไร่ อีกหลานชายอีกคนหนึ่งหลานชายคนโตเป็นลูกของพี่สาว แล้วก็คนรองมาก็จะเป็น ลูกของน้องสาวตรงรถวิ่งนี่แหละเป็นที่นาของหลานชาย ลูกน้องสาว ผมมีหลานทั้งหมด อยู่กี่คนล่ะ3 4 5 คน5 คนมีผู้ชาย4 คน แล้วก็มีผู้หญิง1 คน ผู้หญิงก็เป็นน้องเล็กน้องพลอย ผมเองไม่มีลูกไม่มีเมียไม่ <laughs> มีแฟนกับเขาไม่มีน้ำยา ไร้ประสิทธิภาพ ไม่มีคู่ชีวิตกับเขาไม่มีใครชอบไม่มีใครเอานั่นแหละ เอาตรงๆก็หลานชาย ก็ตอนนี้ก็ห่วงหลานชายอยู่สองคนนะก็ จะทำไว้ให้หลานชาย คือหลานสาวต้องอยู่กับน้องสาวอยู่กับแม่คิดอย่างนั้นนะคิดอย่างนั้นคือ หลานชายอีกคนหนึ่งทำงานกรุงเทพเรียนจบก็ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยเหลือมา จนหลาน คนกลางเรียนจบแล้วก็ได้ทำงานที่กรุงเทพแล้ววันนี้ก็โอเคก็ ช่วงที่มีข่าวก็คุณป้าคุณแม่คงรู้ดีเนาะช่วงนั้นที่มีเรื่องเกิดอุบัติเหตุที่กรุงเทพ ก็ไปหาทำงานได้ทำงานมีงานทำแล้วครับผมหลานชายคนโตทำงานอยู่กับผมที่ทำงานเดียวกับผม ส่วน หลานชายอีกคนหนึ่ง อันนี้กำลังเรียนอยู่ก็นานจะจบ ก็เรียนอยู่ในสายในช่างวิศวะโยธา ก็เรียนจบก็จะได้มาอยู่กับผม มาอยู่ที่นี่ที่บ้าน ก็เพราะเขามีที่นาตรงนั้นแล้ว แล้วก็จะมาอยู่ด้วยกัน เพราะผมไม่มีลูก <laughs> ก็ต้องให้หลานมาดูแลตอนผมแก่ แล้วก็อีกหลานชายคนหนึ่งก็ทำงานในเด็กเป็นอยู่ในปั๊มน้ำมันนะ อันนี้ผมก็คิดว่าจะทำสวนไว้ให้หลานชาย คนเล็ก ว่าจะให้สวนชวนชมนี่แหละ ให้เขา อันนี้พื้นที่ที่ปรับ อันนี้ปรับเมื่อปีที่แล้ว ปรับแล้วก็อันนี้มาเพิ่มปรับใหม่ ตรงนี้บ่อน้ำพื้นที่มีน้อยนะ ก็ต้องทำบ่อที่ไม่มาก ไม่โตมาก แต่ว่าผมจะใช้วิธีเติมน้ำเอา ผมจะติดตั้ง เจาะบ่อบาดาลอยู่ข้างๆ อยู่ด้านข้าง ต้องหาตรงเจาะ เจาะบ่อบาดาลเสร็จแล้วก็จะใช้วิธีเติมน้ำลงบ่อ โดยใช้โซลาร์เซลล์ แล้วก็อันนี้จะสั่งไฟมาติด จะใช้ไฟโซลาร์เซลล์ประมาณ หนึ่งดวงมุมนี้ แล้วก็หนึ่งดวงตรงนี้ คิดว่าจะติดสองดวงก่อน แล้วรอดูว่า ต่อไป ก็จะ แต่ก่อนจะช่วยมาปลูกขิงอย่างนี้นะ ไอ้ตายหมด <laughs> เพราะมีน้ำก็เลยเก็บเข้าบ้าน มาดูเก่าๆยังมีเหลือซากอยู่ เนี่ยเก่าๆน่าสงสารนะน่าสงสารอันนี้ดอกสวยนะ ตัวนี้เดี๋ยวจะขุดเอาไปบำรุงสงสารเขาดอกดูเล็กดีสวยดีนะ เดี๋ยวจะจัดการให้น้องมาขุด ก็ <laughs> อันนี้ก็ดอกสวยที่ติดฝักมา โอเคน่าเดี๋ยวได้จะลองเอาไว้เพาะดู ก็ตรงนี้จะเอาไว้ทำข้าว ก็จะมีมุมตรงนั้นนะรอปรับใหม่ ตรงนู้นแหละ ผมว่าจะปรับแล้วก็ถมที่ขึ้น ถม คืออันนี้แมคโครออกไป งานแมคโครเยอะช่วงนี้ งานเขาเยอะ ก็ว่าจะให้เขามาดันคันนาให้ใหญ่เท่านี้แหละ ว่าจะให้มาดันคันนาตรงนี้ ดันคันนาคันนี้ให้ใหญ่ ให้ใหญ่ พอเดินสะดวกหน่อย พอดีผมไม่ได้อยู่ให้พ่อดูให้ผมไปทำงาน แล้วก็ตรงนี้จะปรับใหม่ มุมตรงนี้นี่แหละอันนี้จะเป็นทางน้ำอยู่แล้ว ทางน้ำแล้วจะมาปรับมุมตรงนี้ จะให้แมคโครเข้ามาขวดออก แล้วก็ให้ถมมาอีกประมาณหนึ่งนะ เพราะว่าตรงนี้ต้องทำบ้านพัก คิดว่าจะทำบ้านพักตรงนี้นะ ตรงนี้ให้ผมขึ้นมาอีก ให้ปรับแล้วก็ตรงนี้จะทำสะพานนะ คิดว่าจะทำสะพาน เพราะตรงนี้เป็นช่องน้ำไหล ผ่านไปที่นา ญาติพี่น้องกันแหละ ว่าตรงนี้จะทำสะพานข้ามไปแล้วก็มีบ้านพัก เพราะตรงนี้ต้องขยาย ต้องเพิ่มปรับใหม่ ต้องปรับตรงนี้ใหม่ เพราะที่ผมมีน้อย แล้วก็มีของหลานแล้วก็ของหลานต่อไป ก็ อันนี้ต้องรอช่างมาเจาะน้ำบาดาล รองงบประมาณด้วย <laughs> รองงบประมาณด้วย ต้องเจาะเพื่อการเติมน้ำเข้าบ่อ เพื่อการเติมน้ำเข้าบ่อเพราะว่าต้องใช้น้ำทั้งปี แล้วก็ชวนชมส่วนหนึ่งก็จะมาอยู่ตรงนี้ ประมาณนี้นะครับผมพา FC มาชมเพราะว่า ติดหนี้ไว้นานแล้วว่าจะพามาดูว่าทำงานไปถึงไหน มีอะไรบ้างเพราะผม ต่อไปอนาคตก็ ต้องออกจากที่ทำงานนะงานประจำที่ทำก็ต้อง มาดูแลสวนมาดูแลทุกอย่างก็ มีภาระ ก็ต้องมีน้องที่มาทำงานช่วยก็ต้องมีค่าใช้จ่าย ก็นี่แหละ ก็ถามว่าเมื่อมีคุณป้าเสียมา เห็นเมื่อไหร่จะมีแฟนของเขา ไม่มีหรอกป่านนี้แล้วนะอายุป่านนี้แล้วก็ผมก็อายุมากแล้วก็ โอเค ก็คุยกับน้อง ว่าขอลูกชายน้องสาวมาอยู่ด้วย ก็หลานชายเดี๋ยวถ่ายดูนะ มาบ้านน่าจะมาวัน พรุ่งนี้พรุ่งนี้ โตเป็นหนุ่มแล้ว สูงมากหล่อด้วยนะหล่อมากด้วย จะเป็น กำลังสำคัญที่จะมาอยู่ด้วยกับผมนั่นแหละมาดูแลผมตอนผมแก่ อันนี้เขาก็เรียนอยู่ไปเรียน ก็ จริงๆผมอยากให้เขาเรียน เรียน ไปทางฝ่ายปกครองนะ จริงๆนะจริงๆนะแต่เขาก็อยากเป็นนายช่างวิศวะก็โอเคตามนั้น โอเคเดี๋ยวกลับบ้านกันเดี๋ยวผมเตรียมไม้ส่งให้วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณมากครับผมก็ แต่ก่อนจะมีแค่ตรงนี้นะ นอนเวลาผมมาหาปลานี่แหละ เดี๋ยวก็จะทำการขยับขยายต่อไป ก็ในอนาคต ตรงนี้มีทางเข้ากับเป็นที่นานะน้าสาว ผ่านที่นาน้าสาว อนาคตก็จะทำตรงนี้ มันจะมีถนนตรงนู้น ทำตรงนี้เป็นถนนเชื่อมไปตรงนู้นในอนาคตก็จะปรับทำถนน เพื่อจะทำแล้วก็ ที่ตรงนี้ก็ในอนาคตก็ จะทำหลายอย่างนะ จะมีน้อยแต่ว่าจะทำให้เต็มที่ก็จะมีการทำชมแล้วก็ ปลูกพวก ไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็ต้องมีถนนเข้ามาก่อนเผื่อ FC มาเที่ยวก็จะมีบ้านที่พักให้ โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่มาเยี่ยมชมสวัสดีครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ